ครับ สวัสดีครับ
เมื่อคืน Gold Spot ทำ all time high อีกรอบแล้วนะครับ วันนี้จะได้เห็นอีกรอบไหมครับ
ครับ วันนี้มีโอกาสสูงเลยครับ เพราะว่าเราจะเห็นว่าราคาทองคำเมื่อวานนะครับ ก็ไม่ได้หลุดแนวรับสำคัญอะไร
อืม
แล้วก็มีการยก bottom ที่สูงขึ้น มองว่านะครับ
อืม
โอกาสทำ All Time High วันนี้ไม่ยากเลยนะครับผมนะฮะ
อือฮึ เป้าเท่าไหร่ครับคุณบริพงษ์เป้า
ครับ เป้าผมมองว่านะครับ อย่างน้อยๆนะครับ สองพันเก้าร้อยหกสิบ เนี่ยมันต้องมาแล้วนะครับเมื่อวานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
สองพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนาะ
อือฮึ
นะครับ ก็ยังมองว่านะครับการที่จะไปทำ All Time High ใหม่เนี่ย อย่างน้อยๆ น่าจะสามารถปรับตัวขึ้นได้นะครับ จากปัจจุบันเนี่ยสัก ยี่สิบ นะครับ ถึง ห้าสิบ ดอลนะครับปกติที่มันมีการพักยกมาเนาะ
อือฮึอือฮึ
มันก็น่าจะขึ้นได้ใน
ครับ
range นี้ก่อนที่จะอาจจะมีการทิ้งตัวนะครับ ปรับตัวลงเล็กน้อยนะครับ เพื่อไปต่อนะครับผม
อืม ในในทางปัจจัยข่าวสารมันก็ยังหนุนราคาทองคำไปต่อนะคุณวีรพงษ์แต่ว่าทางเทคนิคเอง เราเห็น divergence ในหลาย time frame เหมือนกันเนาะไม่มั่นใจว่าไม่มั่นใจว่าใน
อ๋อใช่ครับ
time frame day มันจะได้เห็นเมื่อไหร่ แล้วมันจะโอกาสพักตัวมีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคุณวีรพงษ์
ในส่วนของ Time Frame Day เอ่อ ที่สำคัญเลยตอนนี้มันยังไม่มีตัว Bearish Divergence โผล่มา แล้วก็ยังไม่มีตัว
อืม
Action Price แรงๆ ที่มันทำ
อืม
Bottom ที่ต่ำกว่าแท่งเทียนก่อนหน้านี้ มันยังไม่มี พอไม่มีนั่นหมายความว่ามันยังเปิดโอกาสทำให้ Volume ฝั่ง Buy มันยัง Run Trend นะครับ Up Trend ขึ้นได้ต่อนะครับ
อืม
ต้องรอในส่วนของ Action ตัวแท่งแดงๆยาวๆสักแท่งเนี่ยครับ มากระแทกตลาดนิดนึง มันเออ มันจะพอทำนองทำนองด้วยว่าเฮ้ยมันจะมีสัญญาณการกลับตัวหรือเปล่า แต่ตอนนี้นะครับ ถ้าดูในส่วนของ Fundamental เนี่ยนะครับ มันก็โอเคแหละ ตอนนี้มันจะเกิด เอ่อ Overbought ค่อนๆไปที่ Super Overbought หน่อยนะครับผมแต่ก็มองว่าอย่างน้อยๆ
อืมอืม ครับ
มันน่าจะไปจบสัก สามพัน นะครับผมนะฮะ
ครับ
นะฮะแถวๆ
แต่
สามพัน ตรงนั้นน่ะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ทั้งที่หนึ่งมันก็ไปสวยนะคุณวิรพงศ์พอมันขึ้น overbought ในสัปดาห์ที่ผ่านมามีการย่อตัวเนาะเพื่อเพื่อคลาย
ครับ อืม ใช่ ใช่
เพื่อคลายสัญญาณ
ใช่
overbought ออกมาแล้วก็ก็เด้งต่อเลยเออทองคำทำลักษณะนี้มานานหลายรอบแล้วเหมือนกันนะคุณวิรพงศ์
ใช่ ใช่ตั้ง
แต่ว่าแต่ว่ายังอืมแต่ว่ายังไม่เกิดแบบว่าเอ้ยพักตัวแรงๆสักรอบหนึ่งเลย
ตั้งแต่ต้นปีเลยอืม ใช่ครับ ใช่ ยังไม่มีเลย ถ้าเราสังเกตนะตั้งแต่ต้นปีนะครับ
อืม
ตัวกราฟแท่งเทียนเนี่ยจะเห็นว่ายก bottom มาอย่างต่อเนื่องเลย
อ่า
ถ้าเกิดเห็นภาพแบบเนี้ย มันก็ยังมองว่า โอเค มันก็ยังสามารถ run trend ได้ไปต่อ
ไปต่อ
ใช่ครับ จนกว่าจะมีสัญญาณอะไรแดงๆสักอย่างเนี่ย
อืม
มันหลุดจากกรอบคู่ขนานขาขึ้น หลุดออกมาแบบเนี้ย
อืม
แบบเนี้ยมันจะเริ่มบ่งบอกว่า เฮ้ย ระวังนะ ชะลอหน่อย อะไรเงี้ย แต่ตอนนี้นะครับ
อืม
ก็น่าจะให้เขา run ไปก่อน อย่างน้อยๆ น่าจะวิ่งไปอีกละ Super Overbought แถวๆ สองพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง สามพัน อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ เออ ตรงนั้นอาจจะมีการย่อหรืออะไรก็ดูกันอีกทีนะครับผม
แต่แรงหนุนแรงมากเลยนะคุณวิพงษ์เนาะทั้งเรื่องของไอ้กำแพงภาษีเอยเรื่องของความต้องการทองคำของธนาคารกลางต่างๆอ๋อทุกสองตัวนี้ผมว่าเป็นปัจจัยหนุนที่ ค่อนข้างจะสำคัญเลยเนาะ ของสำหรับราคาทองคำใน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 ช่วงต้นปีที่ผ่านมา
ใช่ครับ ใช่ครับ ตั้งแต่คุณทรัมป์รับตำแหน่งเนี่ยนะครับ
มัน อืม
เอ่อคุณนุสรณ์จะเห็นนะว่านโยบายนะครับภาษีเนี่ยมีถี่ยิบมากนะครับผมนะฮะแล้วผมก็มองว่านะครับมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเองนะที่มันเป็นการเอ่อเริ่มเก็บประเทศนั้นประเทศนี้ผมมองว่ามันน่าจะมีการขยายตัวขึ้นเพราะผมมองว่าเฮ้ยมันแค่ผ่านไปแค่เดือนเดียวสองเดือนเองนะครับมันน่าจะมีอะไรให้คุณทรัมป์เนี่ยเล่นได้อีกเยอะเลยนะครับผม
อืม ครับ อืม อืม
พอภาพแบบนี้เกิดความถี่สูงขึ้นเนี่ยนะครับเหล่าแบงก์นะครับทั่วโลกตอนนี้เขาก็ผวาแล้วว่าเฮ้ยจะถึงคิวฉันเมื่อไหร่นะครับก็ยังคงมองว่าเฮ้ยเหล่า
อืม อืม
Central Bank เหล่านี้ไม่น่าจะอยู่นิ่งนะครับโดยเฉพาะจีนหรือประเทศใดๆก็ตามเนี่ยยังก็ต้องตุนทองคำอยู่นะครับแล้วปีนี้ผมก็มองว่าอย่างน้อยๆเนี่ยไม่น่าจะเห็นต่ำกว่าห้าร้อยตันน่าจะไปแถวๆสักแปดร้อยถึงหนึ่งพันได้
อืม อืม ที่บวกเพิ่มใช่ไหม
เหมือนในช่วงโควิดใช่ใช่ครับ ก็เลยยังมองว่าเฮ้ยปัจจัยที่จะหนุนทอง
อืม
เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันยังมีอยู่สำหรับปีนี้นะครับแต่อย่าพึ่งเลยครับแค่ต้นปีมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็บวกมาแล้ว
อืม <chuckles>
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อา ใช่
ก็
ๆ ๆ
ก็ไม่ก็แรงนะครับผมปีที่แล้วนะครับก็ประมาณวิ่ง
<coughs> อือฮึ
ยี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบ เนาะสำหรับทองโลกนะครับผมนะก็
อืม
มาแป๊บเดียวครับสองเดือนก็มาเกือบจะหนึ่งในสามของปีที่แล้วแล้วทองไทยก็จะเหยียบเหยียบ
อืม
ห้าพัน นะถ้าเกิดเห็นราคาต่ำกับราคาสูงสุดตอนนี้รวมประมาณ
อืม
สี่พัน กว่าบาทละปีที่แล้วขึ้นประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับผมนะฮะ
มัน
อันนี้แค่แค่ต้นนะแค่ต้นซีซั่นนะครับผมนะฮะก็ยังมองว่ามันยังมีปัจจัยอะไรหนุนต่อแหละนะครับผมนะฮะ
อืม อืม อืม
แต่ mood and tone นะครับถ้าจะย่อจริงๆก็มองว่าเฮ้ยคุณทรัมป์อาจจะชะลอการขึ้นอะไรแบบนี้เออมันอาจจะเป็นการพักยกมากกว่า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เหลือเหลืออีกสองวันพฤหัสศุกร์ มีอะไรต้องติดตามพิเศษบ้างครับ
พฤหัสศุกร์นะครับปัจจัยล่าสุดก็ยังเป็นในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจเบาๆนะครับผมก็อาจจะเป็นในส่วนของตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับที่มีการขอสวัสดิการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากครั้งก่อนนะครับผมแล้วก็ปัจจัยอื่นเหรอก็ยังเป็นตัวที่เอฟเฟกต์ต่อตลาดค่อนข้างปานกลางแล้วก็จะมี
ไม่มีอะไรเนาะ อืม อืม
Flash Manufacturing ประมาณวันศุกร์นะครับแล้วก็
ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ถูกไหม
ส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าให้ความสำคัญในเรื่องของ Fundamental ตัวนี้นะครับทุกคนเน้นไปที่คุณทรัมป์เป็นอันดับหนึ่ง
ครับ
ข่าวเศรษฐกิจอาจจะอยู่แบบช่วงท้ายๆท้ายๆนะครับผมแล้วก็เรื่องดีลเจรจารัสเซียยูเครนอะไรแบบเนี้ย
อืม อไอ้ เออ ๆเงียบไปเลยเนาะ
อ่าใช่ครับผมนะก็ตลาดนะครับก็แน่นอนก็อาจจะเออเห็นสัญญาณที่ดีขึ้นนะว่าเริ่มเข้าวงเจรจาแต่ว่านะครับก็ยังมองว่าทางยูเครนเนี่ยยังสงวนท่าทีอยู่นะครับแกก็จะออกมานอยๆตลอดเลยว่าเฮ้ยคุณจะไปคุยอะไรไม่มียูเครนไม่ได้นะเออฉันไม่ยอมรับนะเออครับ
ครับ เออไม่มีไม่มีฉันเข้าด้วยเลย เออ ๆ
ครับและล่าสุดเนี่ยเมื่อวานหรือวันก่อนยูเครนก็อ้าวเออ ไปส่งโดรนไปโจมตีเขาอีกอะ
อาๆ ๆ ๆ
<chuckles> แล้วก็ฝั่งเอ่อตัว อี ยู เองตอนนี้เหมือนก็อเมริกาเนี่ยก็กำลังจะเอ่อเล็งเอ้ยฝั่ง อี ยู เองเนี่ยก็ก็ไปเล็งเก็บเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อ
ครับ
sanction ของตัวรัสเซียอีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้มันก็เลยบ่งบอกว่าเฮ้ยมันจะดีลกันดีได้ยังไงเนี่ย
ครับ อืม
นะครับเพราะว่าเหมือนแบบเหมือนแบบก็ยังแบบไม่ได้แต่ละคนก็ยังไม่เต็มร้อยนะครับแล้วอเมริกาก็เหมือนแบบมุ่งหวังผลประโยชน์ของยูเครนมากมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมๆ ครับ อืม อือฮึ
ไม่ได้แบบมองทุกอย่างเป็นผลประโยชน์ละตอนเนี้ยนะครับผมก็เลยมองว่าเฮ้ยแบบนี้มันจะจบลงเหรอถ้าคุณมองอยู่บน
อืม
based on ผลประโยชน์ของคุณอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับ เพราะฉะนั้นฟัน
อ่า
ฟันต่อทองคำก็ยังเป็นภาพบวก
ใช่
โดยต่อเนื่องเนาะ
ใช่ครับ
อือฮึ
นะฮะโดย
กลยุทธ์การลงทุน ออสซิแนะนำไงครับ
กลยุทธ์การลงทุนก็ยังมองว่ากลยุทธ์การย่อ buy เนี่ยยังได้เปรียบตลาดก็ยังเชียร์มาตั้งแต่ต้นปีว่าย่อ buy ย่อ
ครับ ครับ
buy เพราะว่าเราจะเห็นว่าตัวกราฟแท่งเทียนมันทำ bottom สูงต่อเนื่องแล้วก็ยังไม่หลุดกรอบคู่ขนานขาขึ้นเลย
ครับ
นะครับแล้วก็สัญญาณการกลับตัวไม่มีนะครับถ้าจะให้ระมัดระวังอีกทีก็รอเขาหลุด สองพันเก้าร้อยสิบ แบบเนี้ยนะครับผมนะที่มีแท่งแดงหลุดมาแบบเนี้ยตรงนี้อาจจะให้ระมัดระวังแต่ตอนนี้มันยังไม่หลุดเส้นค่าเฉลี่ย
อืม
ห้าสิบ วัน หนึ่งร้อย วันแบบเนี้ยยังไม่หลุดเลย
อืม อืม
นะครับโดยเฉพาะ time frame ราย สี่ ชั่วโมงนะครับหากมาซูมจริงๆก็ยังไม่หลุดอีกอ่ะ
ครับ
นะครับเอ่อตัวตัวที่เป็นแนวรับจริงๆเนี่ยมันไปอยู่แถวประมาณสัก สองพันเก้าร้อยสิบ สองพันแปดร้อยแปดสิบห้า ถึง สองพันแปดร้อยหกสิบห้า
อืม
นะครับมันอยู่ range นี้นะครับซึ่งยังห่างไกลอยู่เนาะถ้าเกิดมัน drop มาโซนเนี้ยเออตรงตรงเนี้ยอาจจะเป็นจุดที่ระมัดระวังระมัดระวังมากขึ้นนะครับผมว่ามันจะเสียเทรนแต่ตอนนี้ถ้าเกิดเหยียบเหนือ
อืม
สองพันเก้าร้อยสิบ เนี่ยยังมองว่ายัง run trend ขาขึ้นได้ต่อนะครับในส่วนของทองไทยล่ะอ่า
ครับ
นะครับผมทองไทยก็ตอนนี้เป้าเนี่ยนะครับยืนเหนือ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย ได้ตอนนี้ก็น่าจะมุ่งเป้าไปที่
ครับ
สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับแล้วก็เป็นอีกแนวต้านหนึ่งก็คือ
อืม
all time high เก่าที่สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ
อืม
นั่นก็คือแนวต้านที่สองก็ไปรอลุ้นกันได้ยังมีโอกาสไปต่ออยู่นะครับส่วนใครที่มีนะครับราคาแถวๆประมาณ
อืม
สี่หมื่นหกพันหกร้อย อย่างเงี้ยครับถ้ายังไม่หลุด
อืม
สี่หมื่นหกพันห้าร้อย เนี่ยก็ยังมองว่าถือต่อลุ้นต่อได้นะครับแต่ถ้าหลุดจากโซนนี้นะครับห้าร้อยเนี่ยอาจจะพักก่อนแล้วก็เพราะว่าเขาอาจจะมีเป้าหมายถัดไปอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน
อืม
นะครับฉะนั้นเก็บของก็ยังมุ่งหวังว่านะครับในระยะกลางๆ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย ถึง สี่หมื่นหกพัน แต่ระยะสั้นเนี่ยนะครับถ้าเก็บ เจ็ดร้อย แล้วไปหวังผล แปดร้อย เก้าร้อย เนี่ยก็ยังทำได้อยู่นะครับนะฮะ
โอเค ขอ ขอบพระคุณมากครับคุณวีระพงศ์ครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับ